สวัสดีนะคะ วันนี้พามาพบกับเก๋งจีนด่างนะคะ หรือว่า Huernia zebrina variegated นะคะ เขาชื่อ huernia เนี่ยมาจากชื่อของผู้ที่เขาไปค้น พบต้นนี้นะคะ เป็น มิชชันนารี ชาวดัตช์นะคะ เขาเป็นผู้ค้นพบก็เลยตั้งชื่อว่า huernia ตามชื่อของผู้ค้นพบนะคะ หรือว่าที่เขาชื่อเก๋งจีนเนี่ยก็เพราะว่าลักษณะหนามเขาเนี่ยค่ะที่เป็นโค้งงอเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับ ตัวเก๋งของจีนเป็นศาลาอย่างเงี้ยนะคะ อย่างในภาพที่เราขึ้นให้ดูก็เลย เป็นที่มาของชื่อว่าเก๋งจีนนะคะ อันนี้คือตามข้อมูลที่ได้มานะคะ ถ้าเกิดใช่หรือไม่ใช่ยังไงใครทราบอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะคะ วันนี้ที่มาแนะนำก็คือเป็นเก๋งจีนชนิดด่าง จากเดิมที่เราเคยเห็นเป็นเก๋งจีนธรรมดานะคะ ตัวลำต้นเขาก็จะสีเขียวๆเหมือนในภาพที่เห็นหรือว่าทางขวาที่เราขึ้นให้ดูนี่นะคะ ต้นเขาก็จะสีเขียวๆ เจ้าเก๋งจีนหรือว่า huernia เนี่ยเขามีดอก ดอกเขาก็จะเป็น ดอกประมาณ ทรงกลมสีเลือดหมูเข้มๆนะคะ ดอกเขาก็จะมีหลากหลายต่างกันไปสายพันธุ์เขาเนื่องจากได้รับการผสมข้ามไปข้ามมาเยอะช่วงนี้ เขาก็จะมีดอกแตกต่างกันหลากหลาย แต่หลักๆก็คือจะเป็นสีแดงเข้มๆ ลักษณะกลมๆ กลิ่น เหมือนซากศพนะคะ เพื่อดึงดูดแมลง นะคะ เห็นไปอ่านเจอข้อมูลเขาบอกว่าเจ้าต้นนี้งูไม่ชอบ ถ้าปลูกไว้เนี่ยจะป้องกันงูได้ดี เหมือนกับกลิ่นเขาจะไปเป็นกลิ่นที่ รบกวนงู นะคะ ก็คือปลูกไว้กันพวกสัตว์ร้ายหรือว่าปลูกไว้กันงูได้ดี นะคะ ก็ พอรู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกอยากปลูกขึ้นเยอะๆ วันนี้เอามาแนะนำก็คือมันจะเป็นแบบด่าง ลำต้นเขาก็จะมีเป็นสีเนี่ยค่ะ เหลืองๆ ส้มๆ ด่าง ก็สวยดีนะคะ อันนี้คือปลูกแดดไม่ 100% นะคะ แดดรำไรนิดนึง แล้วก็ชอบน้ำนิดนึง ก็คือเอาไว้ ในระเบียงที่แดดเข้าประมาณครึ่งวัน อันนี้ตอนพี่มุกได้มาก็ได้เป็นกิ่งเลย ก็ปักชำเอาไว้นี่สักเดือนหนึ่งก็เริ่มเจริญงอกงามดีแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เลยว่าจะมาขยายพันธุ์ให้ดูกันหน่อย แล้วก็มาแนะนำให้รู้จักเผื่อใครอยากได้จะได้ไปสรรหามาปลูกกันนะคะ ก็ ค่อนข้างเป็นไม้ที่หายากแต่ว่าช่วงนี้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้ว ราคาก็อาจจะถูกลงแล้วนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ที่จะนำเสนอให้ดูวันนี้นะคะ ก็เป็นเด็ดหน่อแล้วก็ปักชำ ความสวยงามของเขานะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ สีสันที่เขา แปลกไปจากธรรมชาตินิดหนึ่ง มีความ เหลื่อมสีเป็นสีเหลืองอ่อน สีออกชมพูชมพูนิดๆ บางทีถ้าแดดแรงกว่านี้นะคะ สีเขาอาจจะสวยชัดกว่านี้ สีชมพูอาจจะออกขึ้นมากกว่านี้ สีเหลืองอาจจะชัดกว่านี้ ลำต้นเขาจะเป็น5แฉกนะคะ แล้วก็มีหนามที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม อยู่ในตระกูลพืชอวบน้ำนะคะ ลำต้น อวบนุ่ม ประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนมาก แต่ว่า ไม่มีหนามแหลมคมนะคะ ก็ เป็นไม้ที่ผู้คนค่อนข้างนิยมปลูกพอสมควรนะคะ ปลูกใส่กระถางแขวนห้อยก็สวยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมกัน มีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านขายต้นไม้อะไรเงี้ย นี่พี่มุกก็พยายาม ขยายพันธุ์ให้เขาได้เยอะๆหน่อย นี่พอดีวันนี้ ลงมาดูแล้วเห็นเขามีหน่อสวยงามดีก็เลย จะมาขยายพันธุ์ให้ดูแล้วก็แนะนำ ทุกๆคนให้ได้รู้จักกับเจ้า huernia ด่าง หรือว่าเก๋งจีนด่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปทำการเด็ดหน่อปักชำให้ดูกันเลยค่ะ วัสดุที่เราใช้นะคะ ก็เหมือนเดิมเราใช้ดินร่วนปนทราย วัสดุที่หาง่ายนะคะ คือเขาจะค่อนข้างชอบดินโปร่งนิดนึงนี่นะคะ เริ่มด้วยแล้วก็รองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใส่ อันนี้ก็เป็นดินร่วนปนทรายที่เราร่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องปักชำกิ่งเขา เราก็เลยไม่อยากให้มีดินก้อนโตๆ เนี่ยตักใส่แล้ว แต่เดี๋ยวจะไปหา ช้อนที่ใหญ่กว่านี้หน่อยดีกว่าทันใจหน่อยนี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจนเกือบเต็ม เทคนิคการปักชำ huernia นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าทำยังไง ชั้นล่างเนี่ยก็ใช้เป็นดินเนี่ยค่ะ ทั่วไปดินร่วนปนทรายธรรมดา เทซเลย ด้วยความใจร้อนของเรานะคะ เทเลยแล้วกัน แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ แต่เราจะยังไม่ปักชำลงไปที่ดินโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะท็อปปิ้ง ก่อนที่จะท็อปปิ้งแล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงนิดนึง ช่วงนี้อากาศ ร้อนชื้นป้องกันแล้วก็ใส่ ปุ๋ยละลายช้าไปนิดนึงนะคะ ยาฆ่าแมลงที่เราใช้ก็เป็นสตาร์เกิลจี นะคะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะ เพื่อเพิ่มการเจริญเติบโต อันนี้เป็น option นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะคะ ตอนนี้มีครบก็เลยใส่ให้ดูแบบครบๆนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้านิดนึงให้เข้ากัน แต่เรายังไม่ปักชำลงไปที่ดินโดยตรงนะคะ เพราะว่า ลักษณะ หน่อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนนุ่ม แล้วก็ถ้าเกิดเราปักไปที่ดินโดยตรงเนี่ย บางทีความชื้นเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะมากเกินไป มันจะทำให้ โคนหน่อหรือว่าแผลเนี่ย มันเน่าได้ง่ายนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะชอบน้ำก็ตาม แต่เขาก็จะไม่ชอบน้ำที่แบบ ชื้นอยู่รอบ คอต้นเขานะคะ เราก็เลยจะท็อปปิ้งด้วย กรวด ละเอียดนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรอะทรายร้างใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นหินภูเขาไฟใช้เป็น ทรายหยาบอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็น ทรายร้างนะคะ ก็เหมือนคือกรวดเม็ดเล็กๆนะคะ ท็อปด้านบนเลย สักประมาณ1เซนนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะนำกิ่งของเจ้า huernia หรือว่าเก๋งจีนด่างเนี่ย ปักชำลงไป อันนี้เดี๋ยวพี่มุกจะเด็ดให้ดูสดๆเลยนะคะ แล้วก็ปักชำ จริงๆคือเด็ดแล้วพักเอาไว้สักวัน2วันก็ได้นะคะ เพื่อให้แผลเขาแห้ง แต่ว่าอันนี้คือ พี่มุกไม่ได้ตัดกลางลำต้น พี่มุกใช้เด็ดตรงข้อต่อเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยแผลเขาค่อนข้างเล็กมาก ก็เลยจะปักชำให้ดูเลย วิธีการปักชำก็คือเราหา วัสดุแข็งๆนะคะ กดลงไปนำร่องนิดนึง เพื่อให้มีช่องแล้วเราก็ปักลงไป ปักลงไปสักประมาณครึ่งถึง1เซนนะคะ ไม่ต้องลงไปลึกมาก แล้วพอดีหน่อของเราก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เพราะฉะนั้นพี่มุกก็จะปัก ไม่ได้ลึกมาก นะคะ แต่ว่าคือเรามั่นใจว่าเราไม่ได้รับการกระทบกระเทือนหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นปักไปตื้นหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ เอาช้อนก็ได้กด เนี่ยค่ะ แทบจะเหมือนกับวางลงไปบนชั้นของกรวดเลยนะคะ เราจะไม่จุ่มลงไปในดิน นี่แล้วก็เด็ด นี่คือเราปักชำเลย เพราะว่าแผลเราเด็ดจากข้อต่อ เพราะฉะนั้นแผลเขาจะค่อนข้างเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ปักชำลงไปเลย วันนี้ก็กะว่าจะได้สักกระถางหนึ่ง ได้กระถางใหม่อีกหนึ่งกระถาง อันนี้คืออันที่ปักชำไว้แล้ว แต่ว่ามันหลุดก็เอามาปักชำที่นี่แล้วกัน เนี่ย คือการที่เราไม่เอาหน่อกดลงไปเลยโดยตรงเนี่ย เพื่อที่ว่าป้องกันการบอบช้ำของตัวหน่อเขาอะนะคะ เราก็พยายามถนอมเขาหน่อย เพราะว่าเขา เป็นไม้ค่อนข้างที่จะ อ่อนนุ่ม และถ้าเกิดผิวเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนและบอบช้ำเนี่ย แล้วเสียหายเนี่ย มันก็จะ เน่าได้ง่ายนะคะ เพราะว่าพอเนื้อเยื่อมันเสียหายแล้วมันก็ เจริญเติบโตต่อไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นแผลเน่าแล้วบางทีอาจจะลามไปแล้วก็ทำให้กิ่งเน่า แล้วพอดีเจ้าต้นเนี้ยลายด่างเนี่ยมีน้อยอยู่ <laughs> เราต้องทนุถนอมเขานิดนึง เราก็เลยปลูกด้วยความระมัดระวังนี่นะคะ แล้ววิธีการเด็ดเนี่ยเราต้องเด็ดให้ต้นเดิมเนี่ยดูไม่ เสียหายมากนะ คือต้นเดิมก็ยังสวยงามอยู่ได้นะคะ นี่อันนี้หลวมไปหน่อยแล้วก็กดเข้าไปนี่ตกแต่งเห็นไหมคะ ต้นเดิมก็ดู ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะ ก็คือไม่เสียหาย แล้วเราก็ได้เจ้ากระถางใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งกระถาง วิธีการจะขยายพันธุ์เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะไม่ตัดจนต้นแม่ของเขาเนี่ยเสียหายหรือว่า <laughs> ล้มตายนะคะ เราต้องเก็บต้นเดิมไว้ด้วยแล้วเราก็ขยายใหม่ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำให้ดูวิธีการรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำให้ดูเลยอันนี้ ก็คือ รดน้ำด้วยฝักบัวเบาๆ หรือว่าถ้าจะรดด้วยสายยางหรือจะตักรดเนี่ยก็ต้องรดเบาๆ เพราะว่าเขายังไม่มีรากก็เราฝังไปไม่ลึก วิธีการรดคือรดน้ำให้ชุ่ม ทั้งกระถางจนน้ำไหลออกมาที่ก้นกระถางนะคะ สังเกตดูเนี่ยมีน้ำไหลออกมาเห็นไหมคะ รดน้ำแต่ละครั้งเราต้องรดให้ชุ่มจนน้ำไหลออกมานอกกระถางแบบนี้เลยนะคะ นับเป็น1ครั้ง แล้วเราก็เว้นไปจนกว่าดินจะแห้งแล้วเราก็เริ่มรดอีก ช่วงที่เขายังไม่มีรากนะคะ เราวางไว้ในที่ร่ม เราจะไม่วางตากแดด เพราะว่า แดดจะทำให้ หน่อที่เราเด็ดมาใหม่เนี่ยเกิดการคายน้ำมากเกินไป เขาก็จะเหี่ยวนะคะ คือเขายังไม่มีรากที่สามารถจะดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาเข้าไปตากแดดตอนที่เขายังไม่มีรากเนี่ย หน่อเขาก็จะสูญเสียน้ำ ต้นเขาก็จะเสียหาย แต่ตราบใดที่ เขายังไม่มีรากนะคะ ก็ให้อยู่ในร่มไปก่อน รอจนเขามีรากที่จะดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นได้ แล้วก็ค่อยๆทยอยออกแดด ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เอามาฝากให้ดูแค่นี้นะคะ ก็คือ Huernia zebrina variegated นะคะ เก๋งจีนด่าง สวยงามค่ะ ลองหามาปลูกกันนะคะ ของทางพี่มุกยังไม่มีแบ่งขายนะคะ ก็ วันนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากตามไปที่เพจ MookCactus ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็ไปถามได้ แล้วก็ตามไปที่เพจเผื่อมี สายพันธุ์อื่น หรือว่าสายพันธุ์ที่ท่านสนใจ นะคะ แบ่ง ขายให้ดูอยู่ในเพจนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ